สนับสนุนโดย Otakara box set ขนมพรีเมียมจากประเทศญี่ปุ่น วันนี้ผมจะมากินหมูกระทะทำเองในห้องที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ เริ่มกันตั้งแต่หมักหมูเอง หั่นผักกันเอง แล้วก็หาวัตถุดิบทุกอย่างเท่าที่จะหาได้ในประเทศญี่ปุ่น มาทำน้ำจิ้มสูตรพิเศษของเรานะฮะ อาหารมื้อนี้จะอร่อยหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เป็นเวลากว่าหลายทศวรรษแล้วที่คนไทยในญี่ปุ่นแบบเราต้องโดนกดขี่ด้วยอำนาจของยากินิกุและชาบูชาบู เพราะไม่ว่าจะมีร้านปิ้งย่างกี่ร้าน ร้านชาบูกี่สาขา ก็ไม่สามารถทำให้คนไทยอย่างเราพึงพอใจได้ มันถึงเวลาที่คนไทยอย่างเราจะต้องแสดง soft power ให้คนญี่ปุ่นได้เห็น หมูกระทะหอมๆ พร้อมกับน้ำจิ้มสุดแซ่บเปรี้ยวหวานเผ็ดกำลังดี <laughs> สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง bilive นะครับผม เราหายกันไปนานแค่ไหนแล้วกับห้องครัว ห้องนี้ที่เราทำอาหารกันมาตั้งแต่ episode แรกๆของช่องนะครับ วันนี้กลับมาพร้อมกับเมนูที่ค่อนข้าง advance ของที่เราจะใช้กันในวันนี้เนี่ย มัน simple มากทุกคน ที่เราเห็นก็คือเห็ดเข็มทองนะครับ ผักกาด แล้วก็โมยาชิโอ้ย มีโลโก้ทรินิต้าแปะด้วยทรินิต้านี้เป็นค่ายฟุตบอลของจังหวัดโออิตะนะครับ เขามาโปรโมท <laughs> มาโปรโมทวันนี้เลย โอเค เจ๋งเจ๋งเจ๋งส่วนหมู หมูที่ผมจะใช้ก็จะเป็นหมูที่ไม่ติดมันเลยนะครับ อันนี้เขาจะเรียกว่าเป็นส่วนโรสึนะครับ เขียนตรงนี้เลยว่าสำหรับชาบูชาบู ไม่เป็นไรผมชอบเพราะว่ามันมันแร่มาบางมาก แล้วก็มันไม่ค่อยมี เวลากินแล้วมันจะเพลินๆ เพราะว่าเดี๋ยวเราเอาหมูตัวเนี้ยไปหมักอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะนุ่มแล้วก็มันจะไม่ติดกระทะมากนะครับผม โอเค เริ่มอะไรก่อนเดี๋ยวเริ่มหมักหมูก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปทำน้ำจิ้ม น้ำจิ้มนี่ยุ่งยากมาก แล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่าคนอื่นเขาทำน้ำจิ้มกันยังไง แต่ว่ารอเป็นเวอร์ชัน bilive นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน เริ่มหมักหมูก่อน มาเคลียร์เคลียร์ เดี๋ยวหมูเราใส่ในนี้แล้วกันเนาะ เพราะว่ามันไม่ได้มีเยอะมากนะครับ อย่างแรกก่อนเลย ซอสฝาเขียว ไป อย่างเงี้ยแหละ <laughs> ต่อไปก็เป็นซอสเห็ดหอมนะครับ ไม่ได้สปอนเซอร์นะทุกคน อันนี้คือใช้อยู่แล้วนะครับ ต่อไปเป็นแป้งมันดีกว่า นี่ แป้งมันใส่ไว้เรียบร้อยนะครับ แป้งมันสักหน่อย ผมขอเตือนทุกคนไว้ก่อนเลยนะว่า ช่องนี้ไม่ใช่ช่องทำอาหาร เราอะชอบกิน เพราะงั้นเราก็ต้อง survive ด้วยการทำอาหารกินเองนะครับใส่ผงฟูนิดหน่อย ผงฟูนี่ ผมรู้สึกว่ามันไม่ดีต่อสุขภาพไหม ถ้ากินเยอะๆอะใช่ปะเพราะว่าร้านอาหารญี่ปุ่นส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยใช้ผงฟูกันจะมีแต่อาหารจีนที่เขาต้องหมักหมูอะไรอย่างเงี้ยใช้ผงฟูกันผมใช้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวใช้นิดนึงแล้วกันนะ นิดเดียวพอครับ นิดเดียวพอยัง อ่ะพอแล้ว ให้รู้สึกเหมือนใส่ ผมขอใส่ งาหน่อย อ่า มันต้องใส่งานิดนึง นี่นะ งานะครับ คั่วมาแล้วนะฮะ โอ้ย พอเห็นหน้าตาแล้วแบบ ฉันกำลังทำอะไรอยู่ อ่ะ ประมาณนี้ อึ๊บ มีอะไรอีก มีอะไรอีกที่จะทำให้หมูของเรามันนุ่มขึ้นได้ ไข่ ไข่ อึ๊บ อึ๊บ โอ้ย เละ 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 <laughs> ไม่เละ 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 ได้อยู่ ได้อยู่ ผมรู้สึกว่าหมูเรามันไม่ค่อยเยอะอะ เราตักเอาได้ไหม ตักเอานะ ต่อไปเนี่ย เดี๋ยวเราจะเอาหมูเนี่ยมาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ แล้วก็นี่ปุ๊บ คุณหมู อุ้ยสวยงามมาก มาหยิบวางลงเลย มือล้างแล้วนะ ไม่ต้องห่วงนะครับทุกคน คนดูบอกไม่ได้ห่วงหรอกมือล้างไม่ล้างห่วง อย่างอื่นห่วงตอนทำอาหารมากกว่า อ่ะ แล้วก็ตอนนี้เราก็ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ทุกคนครับนี่คือการทำอาหารตามเซนส์ล้วนๆเลยนะครับ ไม่มีการวัดตวงใดๆทั้งสิ้น ผมบอกเลยว่า อาหารที่อร่อยจริงๆเนี่ยต้องเป็นอาหารที่ทำแบบนี้แหละครับทำจากใจนะครับ เอ่อด้วยความที่ว่ามัน รู้สึกจะ แห้งแห้งเหือดไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเติมน้ำเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าที่ผมเคยสังเกตมานะร้านหมูกระทะเนี่ยเขาจะชอบแบบเติมน้ำเนาะเพื่อ เขาเรียกว่าไดลูทนะฮะ ทำให้เนื้อมัน อมน้ำ มีความหนืดของน้ำเพิ่มน้ำหนัก ของตัวเนื้อด้วยนะครับผม และที่สำคัญเนื้อเรามันก็จะไม่ แห้งนะครับนี่คือความเข้าใจส่วนตัวล้วนๆเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราก็ จะรัด คุณหมูไว้นะครับ ผมว่าน่าจะนุ่มกำลังดีนะครับ ทุกคนเห็นแล้วอย่าเพิ่งจัดผมนะครับของช่วงแรกๆอ่ะมันก็ดูแบบไม่ค่อยดีแบบนี้นี่แหละแต่ว่าพอทุกอย่างมันมารวมกันแพ็กเกจเดียวแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะดูสวยงามขึ้นทันทีรอก่อนรอก่อนใจเย็นใจเย็น อย่างต่อไปที่เราจะทำเนี่ยผมว่าทุกคนรอคอยกันอย่างมากนะครับก็คือการหั่นผักนั่นเองแต่ว่าทุกคนเสียใจด้วยนะครับมีแต่ผักหั่นง่ายๆ <laughs> นะครับมาหั่นผักให้เตรียมพร้อมแล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปวางบนโต๊ะก่อนนะครับ หั่นยังไงล่ะทีนี้อ่ะ อย่างนี้แล้วกัน โอเค โอ้ผมว่าผมกินหมดครับ หั่นเพิ่มมาเลยแล้วกัน โอเค ต่อไปก็เป็นคุณเห็ดเข็มทองนะครับ ล้างให้เรียบร้อย แล้วก็หั่นเลย ผมจะหั่นเป็นเส้นยาวๆเลยนะครับ แบบนี้เลย อุ้ย เหลือเยอะไปไหมเนี่ย อ่ะ ประมาณนี้ ผมว่าผมกินหมดเนี่ย กำเนี้ยกินหมดแน่นอน ถั่วงอกล้างเรียบร้อยแล้วก็มาจัดจานนะครับ แล้วก็สุดท้ายเติมด้วยเส้นมาม่า หนึ่งเส้นถ้วน อ่ะ ผัก เราได้เรียบร้อยแล้วนะครับผม เอาไปวางเตรียมไว้ก่อนเลย อู้ มาขั้นตอนต่อไปนะฮะ นี่คือการทำน้ำจิ้มสูตร bilive โดยเฉพาะนะครับ เป็นการทำโดยสัญชาตญาณ แต่ว่าเรามีวัตถุดิบคร่าวๆประมาณนี้นะครับผม เกลือป่นนะครับ น้ำตาลทราย <laughs> น้ำตาลปี๊บ ส่วนอันต่อไปเนี่ยปกติผมจะใช้เป็นกระเทียมดอง แต่ว่าที่ญี่ปุ่นหากระเทียมดองยาก ผมก็เลยใช้เป็นหอมดองแทนนะครับ เราจะใช้น้ำหอมดองมาแทนน้ำกระเทียมดอง โชบ ไหนๆผมก็เอาหอมดองออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาหอมดองกับพริก เข้าเครื่องปั่นก่อน โอเค ตามด้วยน้ำเปล่านะครับ แล้วก็ใส่พริกกับหอมที่เราเพิ่งปั่นเมื่อกี้เข้าไปครับ แล้วเราก็เริ่มเปิดไฟ กวนน้ำจิ้มของเราได้เลยครับ คนที่ชอบเปรี้ยวหวานเพิ่มอีกเนี่ยสามารถใส่พวกแบบซอสมะเขือเทศซอสพริกอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มเติมได้นะครับ ผมก็เห็นบางสูตรเขาเขาใส่กันอยู่ อาจจะถูกปาก บางคนบางคนอาจจะไม่ชอบนะครับ ผมก็ลอง balance กันดูได้ ถ้าเกิดอยากทำเองเนาะ โอเค ด้วยความที่ผมอยากได้รสชาติแบบไทยๆนะครับ ก็เลยเอาผงมะนาว คนอมา คือถ้าคนที่อยู่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะรู้กันนะครับว่า มะนาวหายากครับ <laughs> จะใช้เป็นเลมอนกันซะมากกว่า แต่ว่าผมจะชอบความแบบเปรี้ยวหวานของ มะนาวแบบไทยๆ เออ ผมก็เลยจะใช้เป็น ผงมะนาวแบบเนี้ย มาผสมน้ำนะครับ เทเข้าไปเลย แล้วก็ ผสมเล็กน้อย อ่ะไหนชิมสิ อืม อ่า แซ่บ แซ่บมาก เปรี้ยว เผ็ด ถึงใจมาก สุดท้ายเพื่อให้เป็นน้ำจิ้มที่สมบูรณ์แบบ โรยงาครับ โอเค ในที่สุดเราก็ได้น้ำจิ้มหมูกระทะสูตร ช่อง bilive เรียบร้อยแล้วนะครับผม ในที่สุดหมูกระทะสไตล์ bilive ของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาวางเรียงรายอยู่ตรงหน้าสวยงามมาก ผมบอกแล้วทุกคนดูแค่อย่างเดียวมันไม่สวย มันต้องดูแบบรวมกันเป็นเซตนี่ ผมบอกเลยดูพรีเมียมมากนะครับ แล้วก็อยากจะบอกอย่างหนึ่งน้ำซุปที่ผมใช้เนี่ย ผมใช้เป็นอันนี้นะครับ เป็นซุปสต๊อกคล้ายๆสต๊อกซุปหมูนะครับผม ผมก็เอาถ้วยเล็กๆเนี่ยใส่เข้าไปผสมกับน้ำแล้วก็จะเอามากินเป็นซุปในวันนี้นะครับ จะได้ง่ายๆหน่อย เออ อ่ะแต่ก่อนที่พวกเราจะเริ่มกันเนี่ยผมอยากถามทุกคนนิดนึงว่าเวลามาเที่ยวญี่ปุ่น เวลาอยากจะซื้อของฝากกลับไปให้คนที่เรารัก หรือว่าฝากเพื่อนๆเราเนี่ยบางทีมันจะเจอปัญหาอย่างหนึ่งก็คือเราไปซื้อของของมันมาเป็นแพ็คใหญ่มาก เวลาเราเอาไปให้เพื่อนก็อ่ะเอาไปทั้งแพ็คเลยก็ได้แล้วไปแจกกันเอง หรือว่าบางทีเราก็ต้องแบบฉีกซอง เอาแบบขนมถุงเล็กๆแจกให้เพื่อนทีละอันอะไรแบบนี้มันรู้สึกว่าโอเค แต่ว่ามันไม่ได้รู้สึกพิเศษนะครับ วันนี้ผมอยากจะมาแนะนำ product ของรุ่นน้องผมเองนะครับ แล้วก็เป็นบริษัทที่เพิ่งเปิดในจังหวัดโออิตะเลย ขอแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกับ Otakara ครับ Otakara เนี่ยเขาจะเป็นกล่องที่รวบรวมขนม local จากจังหวัดโออิตะเข้าไว้ด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมืองเบปปุหรือว่าเมืองยูฟูอินที่ทุกคนก็รู้กันว่าของหวานอร่อยมากนะครับผมพอเปิดกล่องมาทุกคนจะเจอกับ guidebook guidebook เนี้ยเขาจะเขียนเลยว่าเฮ้ยประวัติความเป็นมาของเมืองนี้เป็นยังไง หรือว่าขนมที่ใส่มามีกี่ชนิดมีอะไรบ้างแล้วก็ทำมาจากอะไรบ้าง ผมรู้สึกว่าไอ้กล่องตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้คนที่ได้รับมาเนี่ยรู้สึกว่าเขาเป็นคนพิเศษมากๆนะครับ อันเนี้ยเป็นกล่องแบบกระดาษธรรมดาเนาะแต่เขาจะมีอีกแบบหนึ่งซึ่งเป็นกล่องไม้นะครับ อันนั้นน่าจะเพิ่มความพรีเมียมขึ้นมามากๆเลยนะครับ ยังไงเดี๋ยววันนี้เรากินหมูกระทะเสร็จอะเรามาลองชิมขนมจาก Otakara สัก สองสาม อย่างดูนะครับ ใครที่สนใจสามารถไปสั่งซื้อออนไลน์ได้เลยนะครับ ในลิงก์ที่ description นะครับผม ถ้าเกิดคุณใส่คูปองโค้ด bilive คุณจะได้ส่วนลด ห้า ดอลลาร์นะครับ อันนี้เขาจะแพ็คที่ญี่ปุ่น แล้วก็ส่งผ่านเครื่องบินกลับไปไทยให้เลยนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเดือนมิถุนายนวันที่ แปด และ เก้า นะครับ เขาจะมีจัดบูธที่สยามพารากอนที่หน้าเกอร์เมตมาร์เก็ตนะครับ ชั้น G เนาะชั้น G มั้ยเออ น่าจะชั้น G นะครับ อยู่หลังเคาน์เตอร์ที่ สิบสี่ สิบห้า ถ้าใครมีเวลาเดินผ่านบูธวันที่ แปด วันที่ เก้า เนี่ย ยังไงลองบอกเขาได้นะครับว่าพี่บิวช่อง bilive แนะนำมา เออ เผื่อจะได้ขนมติดไม้ติดมือกันมาบ้างนะครับผม มา ทีนี้ถึงเวลาที่พวกเรารอคอยเปิดเตาแก๊ส อืมเทยังไงไม่ให้หกอึ๊บเออต้องแทงข้างบนด้วยนี่นี่อย่างงี้ป่ะ เออ โอเค โหนี่ผมบอกเลย ผมไม่ได้กินหมูกระทะ มานานมากนะครับ เอาจริงๆกลับไปไทยอ่ะผมก็ไม่ได้มีโอกาสไปกินหมูกระทะ ตลอดนะ ใส่เห็ดเข็มทอง เข็มทองปึ๊บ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  โอเคเดี๋ยวประมาณนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวใส่เป็น มาม่าไว้ตรงนี้ แล้วก็ผมมีอันนี้นะครับอันนี้เป็นคล้ายๆกับ มันหมู นี่ ใส่เข้ามา วางไว้ข้างบนเลย ได้ไหม วู้ เมื่อกี้เปิดไฟแรงไปหน่อยนะครับ อันนี้มันหมูนี่วางไว้ข้างบนไม่ได้ฮะ เพราะว่าเดี๋ยวมันละลายหมดเอาวางไว้ตรงนี้ก่อน มา โว้ ทุกคน โอ้ ใส่เยอะใส่เยอะ กระทะมันจะได้แบบว่า ไม่ไหม้เร็วเพราะว่าเรา ย่างหมูทีเดียวได้เยอะเลยนะครับ เนี่ยผมบอกทุกคน ตัวหมู โรสึที่ที่เราได้มาถึงมันจะเป็นของแบบ สำหรับชาบูชาบูอ่ะ ผมว่ามันเนื้อบางกำลังดีนะครับเนี่ยพอเอามาหมักปุ๊บเนี่ย ผมว่าพอดีคำมากนะครับผม เดี๋ยววางข้างบนเนาะ โอเค ผมจะบอกอะไรอย่างหนึ่งระหว่างรอหมูสุกนะ ผมมาสงสัยมากว่าทำไมมาญี่ปุ่นล่ะเราถึงไม่ค่อยเห็นร้านหมูกระทะแบบ เยอะเท่าไหร่ ผมอะไปถามคนญี่ปุ่นหลายคนเลยนะครับไม่ใช่แค่เพื่อนผมแต่ว่าไปถามคนแบบแรนดอมมาด้วยผมอะเอารูปหมูกระทะเนี่ยไปโชว์ให้เขาดูแล้วเขาบอกว่าเอ๊ะอะไรอะทำไมกินกันแบบนี้อะไรแบบเนี้ยผมก็เลยบอกว่าเอ้ยทำไมถึงได้ทำท่าตกใจจังเลยมีอะไรแปลกหรอเขาบอกว่าคนญี่ปุ่นปกติแล้วอะเขาจะไม่กินย่างกับน้ำซุปด้วยกันถ้ายิ่งเป็นหมูเป็นไก่อะไรพวกนี้เขาจะพยายามไม่เอามาใส่รวมกันนะครับผมผมก็บอกว่าทำไมล่ะเขาบอกว่าเวลาที่เราปิ้งหมูข้างบนอย่างเงี้ยบางทีน้ำมันจากหมูมันจะไหลลงไปในน้ำซุป ซึ่งเขาบอกว่ามันอียะมันแบบ มันไม่ได้อะมันแบบเอ้ยนิดนึงนะครับผมผมก็เลยแอบสงสัยว่าแล้วทำไมตอนเขา ผัดหมูน้ำมันหมู ก่อนแล้วใส่น้ำซุปลงไปต้ม มันทำได้ก็เป็นความคิดแวบๆเข้ามาในหัวแต่เราก็เข้าใจได้เพราะว่าน้ำซุปคือมันคลีนของมันอยู่แล้วนะครับแล้วพอหมูน้ำมันมันไหลไหลไหลลงไปเนี่ยมันเป็นน้ำมันที่แบบเหมือนขั้นตอนที่สองมันไหลลงไปมันไม่ใช่ขั้นตอนที่หนึ่งเรื่องความสะอาดเรื่องความรู้สึกของเขาอะเขาเลยไม่ค่อยชอบที่น้ำมันหมูมันไหลลงไปเท่านั้นเองนะครับผมเออเนี่ยก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่แบบเวลาเราไปร้านหมูกระทะตามเมืองใหญ่ๆเช่นแบบโตเกียวโอซาก้าอะไรพวกเนี้ย เราจะไม่ค่อยเห็นคนญี่ปุ่นครับจะเห็นแต่คนไทยหรือว่าแบบเพื่อนบ้านของเราอะไรอย่างเงี้ยแบบคนเวียดนามคนพม่าคนลาวคนจีนอะไรอย่างเงี้ยฮะที่เขาชอบไปทานกันมากๆเลยนะครับผมเฮ้ยโอเคโอเค ต้องพลิกด้านละโน่ ติดกระทะเล็กน้อย แต่เอาจริงๆนะ เวลาเพื่อนผมอะเขาไปแลกเปลี่ยนที่ไทย ร้อยทั้งร้อย ชอบหมูกระทะ โอ้ ถึงแม้แบบเขาเรียนจบจากไทยอะกลับมาญี่ปุ่นแล้วใช่ไหมครับ เวลาเขากลับไปเที่ยวไทยอีกรอบอะ ร้านแรกที่เขาต้องรีบวิ่งเข้าไปเลยก็คือร้านหมูกระทะเนี่ยแหละ อันนี้มันก็ถือว่าเป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์เหมือนกันนะครับไอ้หมูกระทะเนี่ย โดยเฉพาะที่แบบกินกับน้ำจิ้มแซ่บๆแบบนี้นะครับ มา พร้อมพร้อมพร้อมแล้วครับ มาเดี๋ยวเราเริ่มจากอันบนก่อนเลยแล้วกันเนาะ เบาไฟนิดนึง มา โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น โอเค จิ้มน้ำจิ้มครับ สามสองหนึ่ง yes อร่อย อร่อยมาก อร่อยมาก เอ้ยน้ำจิ้มก็ดีมาก แอบเหมือนน้ำจิ้มไก่นิดนึงแต่ก็โอเค <laughs> ได้อยู่นะครับอีกรอบนะ อืมอืม เอ้ยอร่อยอ่ะ น้ำหมูที่หมักก็คือนุ่มมาก กินกับผักสิ กินกับผักสิ อืมอันนี้เส้นมาม่าเสร็จแล้วปึ๊บ โอ้เดี๋ยวหมูมัน สุกเกินไป กินอีกคำหนึ่ง ปึ๊บ อืม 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 อืมอร่อยมาก อืม อื้อหือ ผักก็ดีครับน้ำซุปมันไม่เข้มข้นเกินไปอ่ะน้ำซุปมันแบบ light ๆกำลังดี สดชื่นนะครับ ทุกคนเชื่อไหม ทุกอย่างที่ผมกินในวันนี้ ตีเป็นเงินไทยอ่ะ น่าจะประมาณ สามถึงสี่ร้อย บาทเองครับแล้ว สามถึงสี่ร้อย บาทก็คือเราไปกินหมูกระทะดีๆที่ไทยได้แล้วใช่ไหม แต่ สามถึงสี่ร้อย บาทมันกินหมูกระทะกินยากินิกุดีๆที่ญี่ปุ่นยังไม่ได้เลยอะครับ สามถึงสี่ร้อย บาทผมผมพูดว่าไอ้พวกเนี้ย มันเหลือด้วยนะ เอาจริงกินสองคนยังได้เลยอะ แล้วก็หารกันนะครับ ถ้าผมกินเบียร์เป็นอะ ผมไม่กินเบียร์ผมไม่สูบบุหรี่นะครับแต่ผมแค่พูดว่า วันเนี้ยถ้าผมกินเบียร์เป็นนะผมคงจะซื้อเบียร์ ซัปโปโร กระป๋องยาวๆอ่ะสีขาวๆนามาเบียร์เบียร์สด เอามากินจิบ หรือว่าแบบเป๊ปซี่อย่างเงี้ยมากินจิบ มันจบแล้ว โทษเลยครับกินแบบคนญี่ปุ่น เออจริงด้วย ขอพูดถึงช่องใหม่หน่อยครับผมเพิ่งเปิดช่องใหม่นะครับเป็นช่องที่โฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของไลฟ์สไตล์แล้วก็ Product ไอ ที พวกนี้ที่มาทำให้ชีวิตของเราอะง่ายขึ้นแล้วก็ดีขึ้นนะครับผมใครที่ยังไม่ได้ไปติดตามไปติดตามกันได้ที่ช่อง Emotion นะครับลิงก์อยู่ที่ description เหมือนกันนะครับผมมาอย่างที่สัญญากันไว้นะครับเดี๋ยวเราจะมาลอง ขนม ที่ใส่มาในกล่อง Otakara นะครับเดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับผมโหแบบเปิดกล่องมา smooth มาก นี่ขนมตัวนี้ เขาบอกว่าทำจาก วากิวจากเมืองโออิตะนะครับ อืมอืม โอ้ อุ้ยกลิ่นมันแบบเผ็ดเผ็ดหวานหวานเผ็ดเผ็ดอะครับเนี่ย โอ้ เดี๋ยวลองชิมเป็นชิ้นแบบนี้นะครับ ลองชิมนะ อืม เอ้ยอร่อย เค็มหวาน เผ็ด กรอบ แล้วกินกับเบียร์น่าจะดีมากกินกับเป๊ปซี่อะไรเงี้ย อุ๊ยอร่อยอร่อยอันนี้อร่อย อืม แนะนำ อันต่อไปครับ อันนี้ซองไม่ได้เขียนอะไรเลยนะครับแต่ว่าผมไปอ่านใน booklet เมื่อกี้เขาบอกว่าเป็น fluffy คินาโกโมจิ เป็นโมจิทอดหรือเปล่า โอ้เปิดมาเป็นก้อนนี้เหมือนปลาท่องปลาท่องโกะ <laughs> อ่ะลองลองชิมดูนะครับ อืมอืมอืม เอ้ย เฮ้ยผมนึกว่าจะกรอบอะ fluffy จริง เคี้ยวไปคำแรกปุ๊บเหมือนแบบมันทลายลงมาเหมือนแบบกำแพงทรายที่เราก่อไว้อะครับแล้วเราไปต่อยทีนั้นมันแบบแร่ลงมาหมดเลย ความรู้สึกนั้น แล้วก็เขาใส่ผงแบบเป็นผงถั่ว เคลือบรอบๆนะครับอร่อยอร่อย อืม อืม อร่อยสองนะ คาราเกะเซมเบะ อันนี้เป็น <laughs> เซมเบ้คาราเกะนะครับ ออกมาอย่างนี้เลยนะข้างในเหมือนแบบเป็น texture เหมือนเอาคาราเกะมาบี้อะครับผม ลองนะครับ อืม อืมหอม อืม อืม โอเคอย่างแรกเลย กรอบเกิน อันนี้รสชาติมันไม่ได้แบบคาราเกะคาราเกะมากขนาดนั้น มีความเป็นแป้งๆเค็มๆติดเผ็ดนิดๆอ่ะเหมือนเหมือน เหมือนแป้งทอดกรอบคาราเกะ มันดีที่มันหอมนั่นแหละหอมอืม อ่ะขอแถมอีกอันนึงนะครับอันนี้คือคันตะคุง cube นะครับผม เป็น cube แล้วข้างในก็เป็นมันหวานที่เขาเรียกชื่อว่าคันตะคุงเป็นของโออิตะนะครับ อุ้ยออกมาหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยอ่ะ น่ารักมาก กลมๆ อืม อืมอืม ผมเป็นไส้เลยอ่ะสามชั้นไม่รู้ว่าเห็นไหม เป็น layer สามชั้นเลยอ่ะ อืม อร่อย หวานละมุนหอม หอมกลิ่นมันกลิ่นมันมาแล้วมันหวานไส้ตรงกลางเหมือนไข่แดงเลยอะเหมือนไส้ไข่แดงอะเคี้ยวแบบหนุบๆอุ้ยดี อร่อย เป็นไงครับทุกคนชอบกันไหมคลิปนี้ผมแบบเคลียร์ห้องจัดไฟจัดไมค์จัดกล้องอะไรกันตั้งแต่เที่ยงอะครับ ตอนนี้ถ่ายเสร็จเกือบจะหกโมงเย็นแล้ว <laughs> ภาพที่ถ่ายไปแล้ว <sighs> แต่ผมต้องบอกเลยว่ามีความสุขมากนะครับแล้วก็สำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศผมแนะนำนะลองเอาไปทำกินเองในห้องดูนะครับมันเป็นความรู้สึกที่แบบแปลกใหม่แล้วก็ดีมากๆเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอตัวไปกินต่อก่อนนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็ช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าอยากให้ผมทำอะไรอีกยังไงคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมแล้วเจอใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย